สวัสดีเจ้า จื่อน้องหญิงนิรมนนะเจ้า ปัจจุบันน้องอายุยี่สิบเก้าปีนะเจ้า เป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า ก็ได้ลองทานตัวคอลลาเจน Naara ได้มาประมาณ สอง เดือนเนาะน้องก็ได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องผิวนะเจ้า เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีฮอยสิวตั้งหลัง แล้วคราวนี้พอได้ทานเข้าไปอะเจ้าฮอยสิวหรือฮอยด่างดำอะเจ้ามันก็ หายหรือค่อยๆจางลงเจ้ามันก็เลยทำให้ผิวเขาใสขึ้น แล้วก็ทำให้ อ่าผิวมันเรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้นเจ้า
อ่าใช้เวลาในการทานจนเกิดผลลัพธ์เรื่องนี้ครับ นานไหม
กะปกติใจใจเวลาทานคือติตีเห็นผลเลยอะเจ้ามันคือกระปุกแรกใจเวลาประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันจะเริ่มสังเกตเห็นฮอยสิวที่เขาเคยเป็นนะเจ้า มันเริ่มจางลงเจ้า
อ่าอ่ารอยสิวที่เป็นนี่คือบริเวณไหนครับ
จะเป็นบริเวณตั้งหลังเจ้า เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผิวเฮามันเหมือนเป็นสิวอะเจ้า เออ แล้วคราวนี้เฮาไปแกะมัน มันก็เลยกลายเป็นฮอยสิวดำๆขึ้นเจ้า
อ่าแล้วผิวสม่ำเสมอขึ้นแล้วส่งผลยังไงต่อความรู้สึกแล้วก็ชีวิตบ้างเอ่ย
อ่า ปกติเฮาเป็นคนแต่งตัวตีเอาแบบตรงๆเลยคือว่าข่อยมิดชิดแต่ใดเนาะแล้วคราวนี้พอเฮาได้แต่งตัวตีมัน เปิดนิดเปิดหน่อยแล้วมันทำให้เฮารู้สึกมั่นใจที่อยากจะแต่งตัวหรือว่าอยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันดูดีขึ้นนะจ๊ะ
โอเคต้องขอบคุณน้องหญิงมากๆนะครับสำหรับการรีวิวขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเจ้า